ถึงเวลาอาบน้ำแล้วสามคนไปฉุบกันใครแพ้ใครแพ้ออกไปอาบน้ำนะ เอาใหม่เร็ว เป่ายิง ใครแพ้ใครแพ้ ใครแพ้
น้องเซน
น้องเซนแพ้ใช่ไหม
นี่แม่ค่ะ
เอาใหม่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  ออกค้อนใครออกค้อน
น้อง
ใครออกกระดาษ ใครออกค้อนอีกคนนึง เอาเอาเอาเล่นโอนี่ออกเป็นปะ โอนี่ออกมีขาวกับดำ
ไม่ไม่เด้ง
อ่าปล่อยฉุบปล่อยฉุบใครแพ้ใครแพ้อาบน้ำเร็วหนึ่งสองสามเป่า ค่ะโหสุดยอดไปเลย
ไม่ลูกอันนา
ค่ะเอาเร็วเดี๋ยวเร็วเฮียเฮีย อ่ะเจ๊เจ๊สองคนก็ได้เฮียเฮียเฮียด้วยดิ เอง
นี่ไม่ใช่เรื่องตลก
อ้าว
มันมี
กระดาษทั้งคู่เอาไหม เฮ้ยเปลี่ยนอันอื่นบ้างดิ
ที่นี่มันมืดมาก
เปลี่ยนกันไกลกับค้อนบ้างเนี่ยเอาใหม่เป่ายิง เอาสรุปใครจะอาบก่อน โอเคอาบก่อนลุกขึ้นแล้ว Stand up please baby and take off your pajamas.
อันนั้นสาว
โอ้ไม่
อ่าทั้งสามคนนะ
นั่นคือผี
มา